แกมเมอร์กันนะคะ เมื่อวานนี้น้ำอ่ะคุยกับ ลูกค้าหนวดนะคะ แล้วทีนี้น้ำก็แบบว่า โอ้ยมันมันเป็นประสบการณ์ที่แบบน้ำเจอกับฝรั่งจริงๆนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นเขาอ่ะเป็นลูกค้าเราเนาะแต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากเอาสิ่งเนี้ยมาบอกทุกคนว่า เฮ้ยฝรั่งอ่ะมันไม่ได้ดีนะ เขาอ่ะเล่าว่าอย่างนี้นะคะน้ำจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเขาอะเล่าว่าเขาอะไปเจอผู้หญิงไทยเขาก็คือเขาอยากได้ผู้หญิงไทยเหมือนกันนะคะการที่จะมีแฟนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออผู้หญิงไทยอะตรงสเปคเขานะคะตอนแรกอะน้ำก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆแหละแต่ทีนี้แบบว่าด้วยความ น้ำมีลูกค้าเนาะบางทีเขาก็แบบเข้ามาเขาก็อยากได้ผู้หญิงไทยอย่างเงี้ยน่ะก็เหมือนตอนแรกก็คือแบบเหมือนเขาก็รู้น่ะนะว่าน้ำมีครอบครัวอะไรเงี้ยแต่เขาคือเหมือนหวังที่จะแบบ มาคุยกับเรา เป็น ตัวผ่ากลางเราหรือเปล่าน้ำก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาอะมุ่งมั่นหรือว่ามีความอยากได้ผู้หญิงไทยเป็นแฟนนะคะ ทีเนี้ยน้ำก็เคยคิดว่าเออน่าจะแนะนำให้เพื่อนน้ำอะรู้จักนะอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีสตางค์เป็นฝรั่งที่แบบว่าเออโอเคเลยอะเปย์ได้เปย์พกเงินมานี่เป็นฟ่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีเนี้ย วันเนี้ยน้ำอยากจะเล่าว่า เมื่อวานเนี้ยเขามาเล่าให้น้ำฟังว่าเนี่ยเขาอะไปเจอผู้หญิงมาแล้วทีเนี้ย เอ่อ ผู้หญิงนะเออขอตังเขาอะไรเงี้ยขอตังเขาไปทำนมทำอะไรเงี้ยทำนมทำปากทำตาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า เขาอะเอ่อจ่ายให้ได้แต่เธออะต้องมาหาเขาอะไรประมาณเนี้ยหรือว่า ให้ให้ให้ผู้หญิงอะมาหาเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า ฉันจ่ายให้เธอไปแล้วทีเนี้ยเธอก็ไป กับผู้ชายคนอื่นหรือบางครั้งนะคะผู้หญิงอะเขาอะขอเงินผู้ชายเพื่อนเอ่อไอไอลูกค้าน้ำคนนี้แหละเขาขอเงินไปว่าพ่อป่วยแม่ป่วยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยน้ำก็เห็นใจรู้สึกเห็นใจเขานะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะน้ำกลับพลิกทันทีเลยทุกคนน้ำไม่เห็นใจผู้ชายคนนี้เลยนะคะเขาอยากได้ผู้หญิงไทยใช่ไหมอยากได้แฟนคนไทยมีใครอยากได้แฟนคนไทย มีใครอยากได้ฝรั่งยกมือขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าที่ไหนก็ตามนะถ้าเจอแบบนี้น้ำหยอกบอกเลยว่าอย่าทำนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาอะไปหา ผู้หญิงไทยในเว็บไซต์นะคะไปหาแล้วทีเนี้ยคนหนึ่งนะคะเขาอะบอกว่าเธอจะมาอ่าเธอจะมาหาฉันที่ตุรกีหรือเยอรมันมาได้แล้วฉันจ่ายค่าตั๋วค่ากินค่าอยู่ให้เธออะไรเงี้ยนะเขาพูดอย่างนี้นะคะทุกคนรู้ไหม อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ได้จังเลยว่ามันแฟร์หรือไม่แฟร์เขาบอกว่าเขาอะจ่ายให้ได้แล้วทีเนี้ยผู้หญิงบอกว่า เออ ไปได้นะ เออ ไปได้ ฉันอยากจะไปเหมือนกัน บางคนไทยเนาะ เออ ถ้าแบบ เออ ฝรั่งอย่างเงี้ย เออ ก็อยากมา อยากมีประสบการณ์อะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบ คือเขาก็ทำงานเนาะ เขาก็เลยบอกว่าขอ ขอค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละพันนะคะ มาเดือนหนึ่งเดือนละพัน ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดือนละพัน อ่ะ แล้วทีเนี้ยผู้ชายเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยฉันน่ะจ่ายค่าตั๋วเครื่อง อ่า ให้เธอ ค่าเครื่องบินให้เธอ ค่าที่อยู่ให้เธอ แล้วค่ากินค่าอยู่ให้เธอ เธอยังจะแบบว่าเอาเป็นพันอีกเหรอ เธอยังจะเป็นพันอีกเหรอ อะไรเงี้ย มีค่าใช้จ่ายด้วยเหรอ อ่ะ เขาคิดไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยผู้ชาย แล้วผู้หญิงอ่ะก็มาขอว่า เออ เขาอยากจะไปทำนม ทำหน้าอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็ ก็คือไม่กี่ร้อยอ่ะ แล้วทีเนี้ย แล้วผู้หญิงอ่ะขอเงินว่าพ่อป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ประมาณเนี้ยแหละ ว่ามีคนป่วยอะไรเงี้ย แล้วขอเงินไปประมาณ สองร้อย กว่ายูโร น้ำถือว่าคนไทยอ่ะบางคนน่ะที่ขอไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย ในสถานการณ์ที่เขาสามารถขอได้เนาะ อันเนี้ยใน ในกรณีในความคิดของน้ำนะ ทุกคนคิดยังไงไม่รู้นะคะ ขอ ขอความคิดเห็นด้วยนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์คุยกับน้ำได้นะ แล้วทีเนี้ย ทุกคนผู้หญิงอ่ะเขาขอไปแค่สองร้อย ผู้ชายก็แบบว่าเหมือนจะแบบเอ้ย แบบไม่อยากจะจ่ายอะไรเงี้ยน่ะ เออ แบบใน ในภาวะที่เขาขับขัน บางทีน้ำก็เข้าใจผู้หญิงไทยนะ ที่แบบบางทีขอ ขอเงินฝรั่ง เพื่อลองใจเขาดูว่าเขาจะสามารถเปย์เขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายคนเนี้ยมาเล่าให้น้ำฟังเนี่ย เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะชวนเขามา ฉันน่ะต้องจ่ายค่าเอกสาร ค่าเครื่องบิน ค่ากินค่าอยู่ในเยอรมัน กินอยู่ด้วยกัน เธอคิดดูว่าฉันต้องจ่ายเท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาจะขอเงินเดือนฉันอีก อะไรประมาณเนี้ย น้ำก็เข้าใจ น้ำก็เลยถามเขากลับไปว่า เธอไม่คิดหรอว่าเขาอะแบบจะต้องหยุดงานอะไรเงี้ย เขาต้องหยุดงานแล้วเขาก็มาอยู่กับเธออะ แล้วเขาไม่มีรายได้ที่แบบเป็นครอบครัวที่เขาต้องส่งเสียครอบครัวเขาอะไรประมาณเนี้ย นางก็หยุดไปแล้ว นางก็หยุดไม่พูดเรื่องนี้ต่อนะ ไม่พูดเรื่องคนนี้ แล้วทีนี้นางก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่ขอ ขอเงินน่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวพิเศษอ่ะพันหนึ่ง นางไม่ว่าว่าอะไร ไปอีกต่ออีกคนหนึ่ง ที่นางไปจีบ เป็นคนไทยนะคะ เป็นสาวไทย คนเนี้ยทำงานแบบเป็นฟาร์มไก่ทุกคน แล้วว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่การงานอะไรใช่ไหม เขาอะทำฟาร์มไก่ฟาร์มของเขาเอง เสร็จแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไปคุยกับเขาแล้วบอกว่าเนี่ยเธออะมาหาฉันอืมเธอมาหาฉันใช่ไหมเธอมาอยู่กับฉันมาเรียนรู้กันอะไรเงี้ยเขาพูดภาษาดอยนะทุกคนเขาพูดภาษาดอยให้น้ำฟังน้ำก็เออเข้าใจอยู่มันเป็นน้ำอะภาษาดอยอะน้ำไม่ได้เก่งแบบโคตรๆนะทุกคนน้ำก็คือแค่เก่งแล้วแบบ แค่ไม่เก่งไม่ใช่ว่าเก่งพูดผิด แค่สามารถฟังได้แบบอะไรแบบที่เป็นพื้นฐานน่ะเออสามารถพูดคุยได้ปกติแต่ถ้าเกิดว่าไปแบบ เรื่องของแบบวิชาการอะไรเงี้ยน้ำน้ำจะไม่ค่อยได้น้ำจะไม่ได้นะคะทุกคนถ้าเกิดแบบเขาคุยยาวๆแบบ มากๆอะน้ำจะไม่ได้นะถ้ามันแบบ ลงรายละเอียดมากเกินไปอะน้ำจะไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขาพูดอย่างเงี้ยน้ำจะเข้าใจนะ เสร็จแล้วอะ ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกเขาก็ชวนผู้หญิงมาประมาณสามเดือนทุกคน แล้วแบบว่า เขาก็บอกผู้หญิงไปว่าเนี่ยฉันจ่ายให้เธอนะเธอจะมาที่นี่ก็ได้แบบมามาที่เยอรมันก็ได้เดี๋ยวฉันทำเอกสารให้สามเดือนนะแล้วเธอก็หรือเธอจะไปที่เยอรมเอ่อตุรกีก็ได้เพราะเขาเป็นคนตุรกีเนาะเขาก็บอกว่าเออไปไปตุรกีก็ได้ แล้วแบบว่า ทุกคน <laughs> สามเดือนผู้หญิงคนนี้อย่างว่านะคะเขาก็ เออเขาเขาไม่ใช่ผู้หญิงแบบในผับในบาร์นะก็ไม่ได้ดูดูถูกคนที่ในผับในบาร์หรอกนะ คนในผับในบาร์หรือคนที่เราเจอในแบบว่ายังไงอะในพัทยาภูเก็ตอะไรก็ตามที่เขาอะไปมองหาฝรั่งเนาะไปหาแฟนอะไรเงี้ยมันก็คนละอย่างกับคนที่เขาไปอยู่ในชนบทแล้วเขาก็ แบบ คือไม่ได้มองอย่างจริงจังที่เขาจะหาแฟนอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ชีวิตตามชนบทอะไรอย่างนี้ของเขาใช่ไหมแล้วผู้หญิงคนนี้เขาทำไก่ เขาทำฟาร์มไก่เขาก็ต้องเขาก็เลยขอผู้ชายอะถ้าเธอจ่ายฉันแล้วอะคนนี้ขอแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะแล้วผู้ชายคนนี้บอกโอ้ผู้หญิงคนนี้มาขอฉันเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์เธอคิดดูว่าฉันจะจ่ายเขาไหม ฉันน่ะต้องทำเอกสารนะ ทำเอกสารแล้วค่าตั๋วน่ะประมาณสองพันอ่ะมันเล่าให้น้ำฟังหมดเลยนะค่าทำเอกสารไม่รู้เท่าไหร่ อ่ะแล้วก็ค่า ค่ากิน เอ่อค่ากินค่าอยู่ค่าเอค่าตั๋วเครื่องบินอ่ะมันตีไปแล้วเจ็ดพันห้ามันบอกทำเอกสารนะเจ็ดพันห้ามันบอกน้ำนะ แล้วทีเนี้ย ค่าเอกสาร <laughs> น้ำยังงงกับมันคืองงกับมันแต่ไม่ได้คิดอะไรก็คือแบบพูดกับมันก็พยายามตามมันแหละแต่มันบอกว่าค่าที่เดินเอกสารนะเจ็ดพันห้าน้ำก็โอ้มึง น้ำก็ฟังมัน <laughs> แล้วทีนี้มันก็บอกว่าเนี่ยแล้วตีตีไปเดือนหนึ่งอ่ะต้องกินต้องอยู่กับผู้หญิงนะสองพัน แล้วสามเดือนที่อยู่ด้วยกันน่ะ ฉันต้องหมดเงินน่ะ ประมาณหมื่นกว่ายูโรอ่ะ เออหมื่นห้ายูโร ไม่ต่ำกว่าหมื่นห้ายูโร น้ำก็เลยบอกทุกคนวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดู rerun ก็ได้ หรือใครที่มาเข้ามาตอนนี้ที่อยากเป็นแฟนฝรั่งนะ แล้วเจอผู้ชายแบบนี้นะ โอ้โคตรหนีไปไกลๆเลย หนีไปไกลๆเลยค่ะทุกคน อย่าไปคุยกับมัน น้ำอะคุยกับมัน แฟนน้ำอะยังหึงนะ ยังหึงว่าเขาอะแบบชอบซื้อของนั่นของนี่มาให้น้ำ แต่แล้วน้ำอะไปคุยกับเขาไง คุยแบบเรื่องปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าคนน่ะ สันดานมันน่ะ สักวันน่ะ มันก็ต้องออก มันเล่าให้น้ำฟังแล้วแบบว่า แล้วน้ำก็คิดในใจ แต่น้ำมันไม่ได้ตอบอะไรนะทุกคน น้ำก็คือฟังมันแล้วก็บอก แล้วมันก็เล่าให้เราฟังว่ามันต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนี่จ่ายนั่น แล้วไอ้ผู้หญิงอะที่มันมาอยู่ด้วยอะ มันก็ต้องแบบเออทำความสะอาดไหมอยู่บ้าน เออมาช่วยมันแบบมันก็ปี้ฟรีนะ มันก็ขี่ฟรีนะสามเดือน แล้วผู้หญิงขอแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเพื่อส่งไปที่บ้าน เพราะว่าตอนที่เขาหยุดงานเนาะสามเดือนเขาก็ไม่มีรายได้อย่างเงี้ย ทุกคน แล้วครอบครัวเขาจะกินอะไร เขาอาจจะเป็นเสาหลักของบ้านก็ได้ อย่างน้ำอะน้ำน้ำน้ำอะไม่ไม่ใช่เสาหลักนะ แต่น้ำอะใช้ชีวิตของน้ำแบบว่าน้ำจะไปไหนก็ได้ แต่น้ำมามีเงินสำรองให้แม่ แม่ของน้ำก็ไม่ค่อยแบบอยากจะแบบจะเอาเงินลูกอะทุกอย่างก็คือแบบต้องผ่านการตัดสินใจของน้ำและทุกวันนะแม่ก็คือจะใช้เงินของแม่แบบไปทำสวนไปทำอะไรอะแต่ละคนนะคะ แต่น้ำจะบอกว่าแต่ละคนน่ะก็มีภาระต่างกันเนาะน้ำอาจจะไม่ได้มีภาระทุกคน แต่บางท่านนะเขาก็มีภาระ แล้วผู้หญิงคนนี้ขอน้อยมากเลยเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าผู้ชายที่มันจริงใจนะ ผู้ชายที่มันดีอ่ะสามารถสามารถ support เราได้อะเขาขอแบบขอแค่คือไม่ได้ขออะไรที่มันแบบยังไงอะไปทำเอาไปทำนมอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าไปทำสวยอย่างเงี้ยน้ำก็เห็นด้วยกับมันอยู่ที่ว่า เออไปทำแล้วมันไม่ได้เห็นไม่ได้จับอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่น่าจะขอไหมขอให้มันสมเหตุสมมุติ สมมุติว่าเราแฟนแบบครอบครัวเราอ่ะมีปัญหาพ่อไปต้องโรงพยาบาลหรือว่ามีเหตุผลในการขอนะทุกคนฝรั่งอ่ะน้ำคิดว่าถ้าเรามีเหตุผลในการขออ่ะมันได้อยู่แล้วแหละเงินอ่ะแล้วขึ้นอยู่กับเราอ่ะจะใช้ความคิดของเราว่าเราจะขอฝรั่งในรูปแบบไหน สมมุติว่าเราลำบากมาหรือว่า เออฉันถ้าเรารู้จักกันไปพอสมควรแล้ว เออ ถ้าเกิดเราอยากจะขอเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เรานะ โดยที่ไม่เอะใจ ทุกวันนี้นะ ทุกคนนะไม่เคยขอตังค์แฟนน้ำเลยนะเออ แบบ น้ำไม่เคยขอเลยนะทุกคนน้ำน้ำก็คือแบบใช้เงินอยู่ในแบงก์เดียวกับแฟน แต่ว่าด้วยความที่ว่าน้ำเนี่ยมีลูกค้าแล้วลูกค้าซื้อของมาให้น้ำบ่อยมาก แฟนน้ำก็เลยบอกว่าจะเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้ต่างหูน้ำหัก มันหักเดือนสองเดือนเดือนเนี้ยน่ะต่างหูหักสองอันแล้วทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไร มันพอมันพอทีเนี้ย พอต่างหูหักแฟนน้ำก็เลยบอกว่า รอบที่สองแล้วมันหักทองทั้งคู่ทุกคน มันหักทองทั้งคู่น้ำแฟนน้ำก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะพาไปซื้ออะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือแบบเหมือนน้ำก็ไม่อยากจะซื้อหรอกเพราะมันหักไงทองอ่ะทุกคนแล้วก็เสียดายมันอ่ะมันไม่ใช่แบบร้อยสองร้อยอ่ะมันทองมันหักอ่ะมันไอแบบต่างหูอ่ะห่วงละพันห่วงละสามพันอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าของน้ำอ่ะน้ำซื้อมาใช่ไหมคะตัวอันนั้นอันที่หักไปอันที่แล้วนี่สามพันอีกอันนึงล่าสุดเป็นจิวเวลรี่น่าจะประมาณหมื่นกว่านั่นแหละมันก็แบบโอ้น้ำก็เลยเออแฟนน้ำก็เลยขอไม่ได้ขอหรอกแฟนเขาก็เลยเสนอให้ว่าเอออยากอยากจะซื้อให้อะไรเงี้ยทุกคนเวลาที่จะเราอยากจะมีแฟนเราอยากจะหาแฟนฝรั่งอะน้ำพยายามจะบอกว่าหาเหตุผลดีๆในการขอเงินเขาเอออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดรู้จักกันไปทีแรกอะลองดูซิลองลองดูใจเขาก่อนเออลองดูว่าเขาอะจะสามารถจ่ายให้เราได้มากแค่ไหนแต่ไม่ใช่ว่าขอเกินเลยขอนั้นนะถ้าสมมุติน้ำเห็นในกรณีที่น้ำมีประสบการณ์นะอย่างเวลาเราจะขออย่างเงี้ยค่ะเราต้องอธิบายให้รู้จักกันไปก่อนว่าเรามีภาระอะไรมีภาระลูกมีภาระครอบครัวมีภาระคนข้างหลังอธิบายให้เขาฟังก่อนว่าเรามีอันนี้แต่ถ้าเธอจะให้ฉันไปอยู่อะเธอต้องจ่ายอันนี้ในกรณีเนี้ยผู้หญิงที่ที่น้ำเล่าให้ฟังนะที่ที่คนผู้ชายฝรั่งที่น้ำรู้จักอะผู้หญิงอะน่าจะอธิบายให้เขาฟังว่าเออถ้าฉันหยุดไปอะฉันจะมีค่าใช้จ่ายไหนที่ต้องจ่ายให้ครอบครัวฉันล่ะแต่ผู้ชายก็เห็นแก่ตัวถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะเข้ามาฟังแล้วก็ฟังจนถึงตอนเนี้ยนะน้ำว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนหลายๆคนนะถ้าเจอผู้ชายแบบเนี้ยให้เลิกเถอะเพราะว่ามันไม่เปย์เราอ่ะมันหวังใจได้อย่างเดียวก็คือให้เรามาหามันให้มันขี่เราฟรีๆเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็ไม่ใช่ว่าเออจะมานั่งดูทีวีเรื่องอะไรเงี้ยเออบางทีเราทำกับข้งกับข้าวให้มันเออมันก็น่าจะคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าคนเนี้ยมันจะเอาแบบคือแบบจะเอาอย่างเดียวอ่ะก็คือสามเดือนมาอยู่กับมันสามเดือนถ้าเกิดทุกคนคิดไม่คิดจริงจังกับไอ้คนนี้นะคนที่มาเนี่ยนะคนคนกับผู้ชายที่มาที่มันจ้างให้เรามาแล้วมาขี่แล้วให้มันขี่เราฟรีด้วยนะแล้วมันไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยน้ำจะบอกเลยว่าให้มาถ้าเกิดใครคิดจะมานะถ้าเกิดเจอผู้ชายจริงๆผู้ชายแบบนี้จริงๆนะให้มาแล้วก็ไปดูแบบไป ส่องดูเวลามันไปทำงานน่ะไปส่องดูข้างนอกไปหาคนข้างนอกอะ หาสำรองไว้ก่อนให้ไปรู้จักใครใครใครให้เบอร์เขาไว้ให้ติดต่อเขาไว้ไปข้างนอกไปแอบไปหาคน จริงๆทุกคนผู้ชายอะมันเห็นแก่ตัวไม่เท่ากันแฟนน้ำอะกลัวว่าน้ำอาจจะไปชอบไอ้ลูกค้าคนนี้เพราะว่ามันมีเงิน แล้วทีเนี้ยน้ำยังคิดอยู่ในใจว่ากูจะไปชอบมันได้ไงวะ <laughs> จากการที่แบบว่าเราคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ไอคนนี้อ่ะเห็นแก่ตัวไอคนเนี้ยหวังแต่จะได้อย่างเดียวที่มันน่ะเอาที่มันน่ะเอาของมาให้อ่ะมันหวังอย่างอื่นหรือเปล่ามันหวังอะไรในในสิ่งที่เรามีหรือเปล่ามันหวังที่จะจะแทรกกลางมันหวังที่จะชนะใจเราหรือเปล่า น้ำบอกผัวเลยว่าฉันไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่รู้จักแล้วไอ้สิ่งที่ฉันทำทุกวันเนี้ยที่ฉันไปนวดมันน่ะฉันนวดอยู่ในหลักการฉันนวดอยู่ในสมองฉันที่ฉันต้องการให้มันหายเอออันไหนนวดได้ก็นวดอันไหนนวดไม่ได้ก็ไม่นวดอืม ไม่ได้แบบว่า เยอะแยะจนเกินไปอะ ถ้าเกิดวันไหนน้ำน้ำมีลูกค้าที่ดีกว่านี้ที่แบบว่ามันไม่ได้มาตอแหลกับน้ำอย่างนี้น้ำก็หาคนใหม่ทุกคน นี่แหละน้ำก็จะเลยจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่า อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำถ้าเกิดว่าคุยกับผู้ชายฝรั่งนะคะถ้าเจอแบบเนี้ยแล้วก็เออรีบถ้า ถ้าคิดว่าจะไปต่อ มันน่าจะมันจะมันจะเป็นการที่เราไม่มีทางเลือกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปต่อนะ ก็ดีเลยเพราะว่า มันมีแต่จะเอาเปรียบเราอะมันมีแต่จะข่มเราอะถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยคนแบบนี้เลยมันจะข่มเราทุกคน เราต้องดูให้ดีๆว่าเราอะจะสาเราแบบสามารถคุยกับเขาได้ไหมเขาพอจะเข้าใจเราไหมอะไรเงี้ยว่าสถานการณ์เราเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจในสถานการณ์ของเราได้นะ เออ มันก็โอเคน่าจะไปต่อ ในกรณีที่สแกมอะสแกมมันเป็นการหลอกลวงใช่ไหมทุกคน การหลอกลวงหลอกเอาเงินเราอะไรเงี้ยแต่ หลอกเอาเงินเราหลอกให้เราแบบเสียเงินเสียทองอะไรเงี้ยเป็นฝรั่งที่หลอกลวงให้ส่งของมาให้เราส่งเงินมาให้เราบอกให้เราไปลงทุนอย่างเงี้ยทุกคนมันมีหลายรูปแบบนะแต่อันเนี้ยถามว่าใช่สแกมไหมไม่ใช่สแกมหรอกแต่เป็นคนไม่ดีนะคะก็อยากจะเตือนเตือนเพื่อนไว้ด้วยว่าเออถ้าเจอคนแบบประเภทเนี้ย ห่างดีที่สุดฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าดีนะทุกคนเออเขาก็มีรูปแบบของความดีความไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแล้วทุกคนน้ำจะบอกว่า ถ้าเราคิดว่าฝรั่งรวย มันมันเป็นสิ่งที่ผิดมากเลยเพราะว่า อ่ะฝรั่งแก่นะฝรั่งแก่แล้วฝรั่งมีตังค์โอเคสามารถเปย์เราได้แต่ถ้าเกิดว่า ฝรั่งนะคะ เอ่อ ไม่แก่แล้วมาอยู่ที่เนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่เงินเดือนเขาอาจจะแบบ สองแสน ก็จริง แต่ทีเนี้ยเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจต้องสู้ด้วยกันนะ มันต้องอยู่ด้วยความรักนะทุกคน มันต้องอยู่ด้วยความรักความดูแลเอาใจใส่กันเข้าใจซึ่งกันและกัน นั่นคือไม่ใช่สแกม นั่นคือสิ่งที่เราต้องใช้ชีวิตจริงและเรียลิตี้แล้วว่าเราต้องต้องดำเนินชีวิตอยู่ที่นี่ทำยังไงให้ครอบครัวเราไปรอด มีลูกมีเต้า มีการแต่งงาน มีบ้าน มีรถ มีอะไรก็แล้วแต่ มีสินทรัพย์ร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือการตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแหละ แล้วก็ทุกอย่างนะ มันไม่ได้อยู่กับที่ว่า เออ ฝรั่งหล่อ ฝรั่งรวย ฝรั่งอะไรเงี้ย มัน มัน มันอยู่ที่ความเข้าใจจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจกัน พูดยังไง พูดให้ตายยังไง มันก็ไม่ ไม่ ไม่เข้าหู มันก็ไปคนละทางพูดแบบ เรียกว่า แบบสวนกันน่ะทุกคน สู้พูดแบบไม่ใจจริงไม่ตรง แต่ว่าน้ำอะเป็นคนที่แบบพูดตรงๆไงว่า เออ อันนั้นฉันต้องการ อันนี้ฉันต้องการ อันนั้นอะไรประมาณเนี้ย น้ำไม่ได้แบบว่าเอามาสัพเพเหระมารวมกันอะไรเงี้ยนะคะ น้ำก็จะไม่ น้ำก็จะพูดไปตรงๆเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ใครที่แบบ อยากมีฝรั่ง แฟนฝรั่งนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ดูไว้ว่า เออ มัน มันมีหลายรูปแบบนะ คนมันมาจากหลายครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราสามารถ ดูคนแล้วก็สามารถเลือกที่เขาแบบดูแลเราได้ดีอย่างเงี้ย แค่นั้นชีวิตเราก็มีความสุขมากแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ ฟังข้อมูลดีๆนะคะ ประสบการณ์ดีๆจากประเทศเยอรมันนะคะ บางทีก็มีเรื่องของสแกม บางทีก็มีเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ